สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Lucid Trader นะครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอข้อแตกต่างระหว่าง DW กับ TFEX นะครับ หรือว่า Future นั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกว่านะครับเป็นคำถามสำหรับมือใหม่หลายคนก็สงสัยกันว่าที่ DW กับ TFEX เนี่ยต่างกันอย่างไร แล้วก็การเทรดเนี่ยอันไหนดีกว่ากันนะครับ วันนี้นะครับคลิปนี้ผมก็จะมาทำความเข้าใจระหว่างความแตกต่างระหว่าง DW กับ TFEX นั่นเองนะครับ ต้องบอกก่อนว่านะครับ DW เนี่ยคือผลิตภัณฑ์หนึ่งนะครับ ซึ่งเทรดในเซ็ตนะครับ คือเทรดในสตรีมมิ่งมีให้เห็นอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า TFEX เนี่ยจริงๆแล้วมันคือตลาดอนุพันธ์นะครับ ไว้ที่ไว้เทรดสัญญาล่วงหน้าหรือว่า Futures นั่นเองและออปชันนะครับที่เป็นสิทธิ์ในการซื้อขาย ดังนั้นน่ะ TFEX เนี่ยคือชื่อตลาดไม่ใช่ผลิตภัณฑ์นะครับ ถ้าเอาว่าไปตามแบบชื่อของมันเลยเนี่ย DW คือผลิตภัณฑ์หนึ่งนะครับ แต่ว่า TFEX เนี่ยคือชื่อตลาด ดังนั้นเนี่ยผมอันเนี้ย TFEX นะครับ ข้อแตกต่างเนี่ยผมจะให้เห็นภาพมากยิ่งขึ้นก็คือ ผมจะเปรียบเทียบคือ TFEX เนี่ยเป็นสัญญา Futures แล้วกัน เป็นสินทรัพย์อ้างอิงที่เป็นดัชนี เซ็ต ห้าสิบ นะครับ ซึ่งนักลงทุนจะได้เห็นภาพได้ชัดเจนมากขึ้น ส่วน DW ผมก็จะแทนถึงตัว เซ็ต ห้าสิบ เช่นเดียวกันนะครับ ตัว DW บางตัวเนี่ยก็อ้างอิงถึง เซ็ต ห้าสิบ นะครับ เพราะว่า DW เนี่ยสามารถอ้างอิงได้หลากหลาย ตัวหุ้นนะครับ บางตัวอย่างเงี้ยก็สามารถอ้างอิงได้ แต่ว่าก็มีอ้างอิง เซ็ต ห้าสิบ เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือจะให้พูดไปในทิศทางเดียวกันนะครับ เพื่อจะได้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ อย่างแรกนะครับ ข้อแตกต่างอะไรอย่างแรกก็คือตลาดที่เทรดนะครับ DW เนี่ยอยู่ในตลาดหุ้นนะครับ หรือว่าเซ็ตนะครับ ส่วน TFEX เนี่ยอยู่ในตลาดอนุพันธ์นะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาเปิดบัญชีเนี่ยถ้าใครเอ่อเปิดบัญชีหุ้นอย่างเดียวเนี่ยแล้วก็จะไม่สามารถ เทรด TFEX ได้ต้องเปิดบัญชี TFEX เพิ่มเติมด้วยนะครับ ถ้าใครจะเทรด TFEX หรือว่า Future นั่นเองนะครับ แล้วก็เวลาเทรดนะครับก็แตกต่างกันเช่นเดียวกันนะครับ เวลาเทรดของตลาดหุ้นเนี่ยมันจะอยู่ที่ เก้าโมงห้าสิบห้า ตอนตลาดเปิด แล้วก็ปิดที่สี่โมงสี่สิบห้า ใช่ไหมครับ ส่วน TFEX เนี่ยจะเร็วจะเปิดเร็วกว่า แล้วก็ปิดช้ากว่า คือ เก้าโมงสี่สิบห้า ก็เปิดแล้ว ส่วนปิดเนี่ยก็คืออยู่ที่สี่โมงห้าสิบห้า นั่นเองนะครับ ก็แต่ว่าผมแนะนำนะครับ เวลาเปิดบัญชีหุ้นเนี่ยก็คือเปิดทั้งหมดเลยนะครับ คือทั้งหุ้นทั้ง TFEX ไปเลยจะได้เปิดทีเดียวรอบเดียวนะครับ ส่วนข้อแตกต่างอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเจ้ามือนะครับ เจ้ามือของ DW ก็คือตัวโบรกเกอร์ที่ออกนั่นเองนะครับ แต่ละโบรกเกอร์เนี่ยเขาก็จะออก DW ใช่ไหมครับ เขาจะมีหมายเลขของของเขากำกับอยู่นะครับ เจ้ามือเราเทรดกับโบรกเกอร์นะครับ DW เนี่ยเราเทรดกับโบรกเกอร์นะครับ ส่วน TFEX นะครับ เจ้ามือไม่มีนะครับ เป็นนักลงทุนในกระดาน คือโบรกเกอร์ไม่ได้มาวาง bid offer ให้นะครับ เหมือน DW DW เนี่ยโบรกเกอร์จะเป็นคนทำหน้าที่สร้างสภาพคล่องวาง bid offer ให้เรานะครับ ส่วน TFEX เนี่ยจะเป็นเทรดโดยนักลงทุนในกระดานนั่นเองนะครับ ไม่มีเจ้ามือนั่นเองครับ ข้อแตกต่างอีกอย่างหนึ่งคือการวาง Margin นะครับ DW ไม่ต้องวาง Margin นะครับ แต่ว่า TFEX เนี่ยต้องวาง Margin โดย เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ หมื่น อันนี้ สามารถปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมได้นะครับ ขึ้นอยู่กับนโยบายของตัวตลาด TFEX นั่นเองนะครับเขาก็ถ้าตลาดผันผวนมากเนี่ยก็ต้องวาง Margin เยอะ แต่ว่าถ้าตลาดผันผวนน้อยก็จะขยับ Margin ลงนะครับ ส่วน DW ไม่มีต้องวาง Margin นะครับ คือวางเงินหลักประกันนั่นเองนะครับ โอกาสพอร์ตติดลบนะครับ DW ไม่มีนะครับ ส่วน TFEX มีนะครับ เนื่องด้วย TFEX เนี่ยมีโอกาสพอร์ตติดลบนะครับ คือวางเงินไปแล้วปุ๊บ สมมุติเนี่ยมันเทรดแบบไปผิดทางของเรา แล้วก็มันจะสามารถมีโอกาสติดลบได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับตัว TFEX นะครับ แต่ว่า DW เนี่ยไม่มีเพราะว่าเรามีเงินเท่าไหร่เราก็เล่นได้เท่านั้นนั่นเองนะครับ Time Decay นะครับ ตัว DW มีตัว DW ตัว TFEX ที่เป็น Future ไม่มีนะครับ ในแง่ของ Time Decay นะครับ แต่ว่า Future เนี่ยมันจะเป็น Discount กับ Premium นะครับ แต่ว่าถ้าพูดถึง Time Decay จริงๆแล้วเนี่ย ตัว DW มีตัว Future ไม่มีนะครับ การหมดอายุนะครับ มีทั้งคู่นะครับ DW มีวันหมดอายุ TFEX Future มีวันหมดอายุนะครับ แล้วก็การ roll over นะครับ DW ทำไม่ได้นะครับ ในแง่กรณีทั่วไปนะครับ จริงๆมันก็ทำได้แหละ ก็เปิดตัว DW ตัวนี้นะครับ ที่สัญญาปิดสัญญาที่ใกล้หมดใช่ไหม DW ใกล้หมดอายุ แล้วก็ไปเปิดตัว DW ที่มันอายุมันมากกว่าอย่างเงี้ย แต่ว่าในทางในทางปฏิบัติในทางกรณีทั่วไปนะครับ คือมันไม่ได้นะครับ การ rollover เพราะว่า TFEX เนี่ยจะมีคำสั่ง rollover ทำได้ สามารถต่ออายุไปได้เลยนะครับสำหรับตัว Future นะครับ แล้วก็สเปคนะครับ สเปคของตัว DW เนี่ยมันไม่แน่นอนนะครับ ขึ้นอยู่กับตัวโบรกเกอร์ว่าจะกำหนดสเปคเป็นขนาดไหนนะครับ คือราคาอ้างอิงกี่บาท อัตราการใช้สิทธิ์กี่บาท ราคาใช้สิทธิ์กี่บาท ก็ขึ้นอยู่กับโบรกเกอร์เลยครับว่าว่าจะกำหนดสเปคลักษณะของ DW เป็นยังไงนะครับ แต่ว่าตัวสเปคของ TFEX เนี่ยจะชัดเจนนะครับ จะถูกกำหนดโดยตลาด TFEX เลยนะครับ ว่าเซ็ตห้าสิบเนี่ยหนึ่งจุดเท่ากับ สองร้อย บาทต่อสัญญานะนะครับ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับสำหรับตัว TFEX นะครับ การชำระและส่งมอบกรณีครบอายุกำหนดนั่นเองนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ การชำระเป็นเงินสดนะครับ DW เป็นเงินสด Future ก็เป็นเงินสดนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อแตกต่างระหว่าง DW กับ Future หรือว่า TFEX นั่นเองนะครับ ส่วนนะครับ นักลงทุนอยากรู้กันนะใช่ไหมครับว่าแล้ว DW กับ TFEX เนี่ยอันไหนมันดีกว่ากันใช่ไหมครับ ต้องบอกก่อนว่านะครับผมต้องบอกก่อนว่าทุกผลิตภัณฑ์การเทรดเนี่ยมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียของตัวมันเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นเล็ก หุ้นใหญ่ หุ้นซิ่ง หุ้นอะไรก็แล้วแต่เนี่ย Warrant DW Future Option ทองคำ น้ำมัน Forex Crypto และอื่นๆอีกมากมายเนี่ย มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียของตัวมันเอง ไม่สามารถบอกได้ว่าอันไหนดีที่สุดนะครับ ขึ้นอยู่กับความถนัดของเรา ให้เลือกสิ่งที่เราเทรดแล้วมั่นใจนะครับ มันจะทำให้การเทรดของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพนะครับ ถ้าใครถนัด DW ก็เล่น DW ใครถนัด Future ก็เล่น Future ใครถนัดหุ้นก็เล่นหุ้นนะครับ คือไม่ผมไม่สามารถไปเปรียบเทียบได้ว่าอันไหนดีกว่ากัน เพราะว่าแต่ละตลาดเนี่ยมันก็มี winner ของตลาดนั้นอยู่แล้วครับ คือนักทุนบางคนเนี่ยเทรดเดอร์ที่เก่งๆเนี่ยเขาก็ถนัดคนละตลาด บางคนถ้าในแบบใน Market Wizard เนี่ย บางคนเนี่ยเขาก็ถนัดพวกแบบ Commodity นะครับ คือทองคำน้ำมันกาแฟอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าบางคนถนัดหุ้นอย่างเงี้ยนะครับ คือไม่จำเป็นที่ว่าที่คนคนหนึ่งถนัดหุ้น แล้วจะต้องไปถนัด Forex ด้วย คือไม่จำเป็นนะครับ คือเอาถ้าเราถนัดหุ้นเราก็เก่งในเกมหุ้นอย่างเงี้ย เราก็แล้วก็เราชนะเกมหุ้นเนี้ย มันก็ประสบความสำเร็จได้เหมือนกันใช่ไหมครับ สมมุติใครถนัด Forex เนี่ยก็ไปเล่น Forex นะครับ ก็ประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกันนะครับ มันขึ้นอยู่กับความถนัดของนักลงทุนมากกว่านะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้านักลงทุนยังมือใหม่เพิ่งเข้ามาในตลาดเนี่ย ผมแนะนำว่าให้เทรดหุ้นธรรมดาทั่วไปไปก่อนนะครับ หุ้นธรรมดาทั่วไปก็แบบถ้าแนะนำแบบที่สุดเลยนะครับ คือเทรดหุ้นในเซ็ตห้าสิบในเซ็ตร้อยไปก่อนนะครับ เพราะว่าตัว DW แล้วก็ตัว Future เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างซับซ้อนนะครับ แล้วก็มี leverage ในตัวมันเอง ต้องมีความรู้ความชำนาญถึงจะเข้าไปเทรดได้ ผมไม่ได้บอกว่า DW กับ TFEX เทรดไม่ได้นะครับ เทรดได้แต่ควรจะเป็นที่แบบคนที่มีประสบการณ์ มีอาชีพ ถ้ามือใหม่เนี่ยแนะนำนะครับเล่นหุ้นไปก่อนนะครับ ให้แบบแล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมว่าถ้าอยากเปลี่ยนไปเล่นขยับไปเล่น DW TFEX เนี่ยนะครับ ก็ไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ หาความรู้ให้มันมากๆนะครับ แล้วค่อยเข้าไปเล่น เพราะว่าเกมเนี่ยมันกำไรขาดทุนค่อนข้างสูงนะครับ ความเสี่ยงค่อนข้างสูงกว่าค่อนข้างเยอะ ดังนั้นเนี่ยก็ควรจะมีความรู้นะครับมีวินัยในการเทรด มีระบบการจัดการเงินทุนที่แน่นหนา แล้วมีระบบการเทรดที่ดีนะครับ ถึงจะสามารถชนะในตลาดนี้ได้ ยอมรับนะครับว่า DW กับ TFEX เนี่ย ถ้าใครเล่นเนี่ยมันได้เยอะมากนะครับ ถ้าใครชนะเนี่ยมันได้เยอะจริงนะครับ ต่อวันได้เยอะมาก แต่ว่าเวลาเสียก็เสียเยอะเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็ย้ำนะครับ แนะนำมือใหม่ให้ไปเล่นหุ้นธรรมดาทั่วไปก่อน แต่ถ้าใครแบบโอเค มีความรู้แล้วเก่งแล้วนะครับ ก็สามารถเล่น DW หรือ TFEX ก็ได้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความถนัดของนักลงทุนแต่ละคนนะครับ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อนักลงทุนทุกท่านนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ โชคดีในการเทรดทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ